เพื่อนๆครับ วันนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ สองจุดสอง Pro Double Cab สี่ ประตู manual ปี สองพันสิบสอง ราคาถูกที่สุดในตลาดครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไมล์แท้นะครับเพื่อนๆ แต่เหมือนที่บอกครับ รถไมล์แท้ไมล์จะเยอะหน่อยประมาณ สองแสน กว่ากิโล ขอคนรับได้ แต่รถเช็คสภาพสมบูรณ์แบบพร้อมขับขี่ พร้อมลุยนะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดี พร้อมจัดไปเลยครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ สี่ ประตูยกสูง โฟร์ wheel แบบนี้นะฮะ ไม่มีอีกแล้วครับ ห้องเครื่องสวยๆ แต่งหล่อๆ มาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับ คันนี้สวยจัดจริงๆครับ ใครซื้อสดมาพูดราคากันได้ รีบด่วนดูวิดีโอคอลก็ได้ครับ โอ้โห ต้องจองด่วนแล้วครับ ไม่งั้นพลาดโอกาสดีๆ กับรถสวยๆ สภาพนางฟ้าเกรด A แบบนี้ แน่นอนครับเพื่อนๆ สองแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทคุณได้ สี่ ประตูยกสูงครับ ไม่มีอีกแล้วครับ โทรมาเลย ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า